พี่ยิ้มจะขี่อีจิ๋วนี่ขึ้นภูเขาลูกนี้ดูว่าจะขึ้นได้ไหม
เขานั้นเลยนะ เขานั้นสูง
ใช่ใช่ต้องใส่หมวกด้วย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยใน
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Yimnoi yimyai ครับนะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับพี่ยิ้มมาถ่ายไว้นานมากแล้วสักสองเดือนแล้วมั้ง Oh my god เออกะว่าจะเก็บไว้เป็นความลับ ความลับว่าจุดเริ่มต้นของการกลับมาของมันอ่ะมันเป็นมันมายังไงทำไมมันถึงกลับมาแล้วมันหายไปไหนอะไรแบบนี้แต่ทีนี้มันก็ได้ไปโผล่ที่ช่องนั้นทีช่องนี้ทีอีวิบากจิ๋วเนี่ยทุกคนก็เลยแบบว่าไม่ได้เอะใจอะไรว่าอยู่ๆมันก็โผล่มาในนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่ความจริงมันอยู่ที่คลิปนี้ครับว่ามันกลับมาได้ยังไงอะไรแบบนี้ทำอะไรไปบ้างกว่ามันจะกลับมาขี่ได้อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปงั้นคลิปนี้เราไปดูเลยดีกว่าครับ วันนี้พี่ยิ้มจะพามาแบบว่าโอ้รถคันเก่าคันหนึ่งดีกว่าที่อดีตเคยแบบ fever ในช่อง Ozrealman มากก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากจิ๋ว กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว แล้วก็หายไปเลยหายไปเพราะอะไรเพราะมันพังมันจอดอยู่ตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรถเนี่ยคันมันเล็กจริงแต่ราคาแม่งไม่เล็กเลยนะแม่งแพงมากมันเป็นรถที่แบบมันเป็นวิบากมอเตอร์คอร์สจิ๋วอะนี่ไงเป็นไง
หมดความหวานกลายเป็นซากอ้อย
ล้ออยู่ไหนล้ออยู่นี่ <laughs> ตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วล้อไม่มีโซ่เปื่อยหมดแล้วเนี่ยดูล้อดูยางเห็นไหมพังหมดแล้วเห็นไหมตอนนี้ต้องบอกว่าพี่ยิ้มมาสั่งยางมาใหม่สั่งอะไรมาใหม่หมดแล้วเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปโมนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูยางยางแม่งแพงมากเลยบอกให้เส้นแม่งเป็นพันเลยโอ้ เป็นไงเล่า ไม่กิบ
โคตรแพงเลยแม่งแพงกว่ายางรถยนต์อีก
โอ้ แม่งแพงกว่ารถมอไซค์ใหญ่อีกบอกให้ว่าแล้วเราก็ทำการใส่ยางอะไรแล้วกันโอเคเดี๋ยวต้องรบกวนคนเงียนรถคุณชูชาตินะครับ
อืม
เป็นไหมเนี่ยช่าง
ไม่เป็นนะเนี่ยไม่เป็นนะเนี่ย
นี่เซียนหรือเซียนเนี่ยผมถามหน่อย
ไม่มันมันเคยทำแต่ซาเล้ง พี่ยิ้มทำก็อะไรหมดอ่ะ
<laughs>
เอาอย่าเข้าไปดิ เออแก่แล้วทำให้มีประสบการณ์เลยดิเราคนแก่
น่ะเข้าแล้วเห็นไหม ยังไม่ได้ทัน
ก็ไปใช้ไอ้ช่างทำซาเล้งมาทำ
เออ นี่
เอ้า
ใส่เข้าไป
ผมว่าพี่ปิดช่องมาดีกว่าใส่ยาง
ยังได้ใจ เอา เอารู้
ใส่ยางในมอเตอร์ไซค์ใส่ไม่ได้เลยนี่มันเขตที่ขาจริงเปล่าวะ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เดินเข้าไปทำไมนักหนาแล้วพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวถ้ายางในรั่วนะพี่เฮียขึ้นบ้านเลยนะสั่งมาแค่นี้นะ
ไม่ไม่ไม่รู้หรอกถ้าไม่เอา
กูว่าจะเปิดร้านมอไซค์กูไม่เปิดละ
ผมว่าพี่ไม่ควรทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เออมันมันพูดได้วันๆน่ะเรื่องแม่งวันๆแม่งคิดที่จะทำแม่ง ไอ้สัตว์
อาชีพพัดร้อยอาชีพอ่ะวันๆ
เออ
สรุปไม่ได้
กูนึกอะไรได้กูก็ทำไปเรื่อย
มันวิ่งมาทางนี้หมดแล้ว <laughs> ผมว่าพี่ก็วนทั้งวันอ่ะเฮ้ยลงแล้วเว้ยลงแล้วเว้ย
ลงแล้วเว้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอ้โห
เออขโมย
สามวันผ่านไปเพิ่งใส่ยางเนาะยางหลังได้
ขโมย เดี๋ยวขโมยสไลด์แม่มามึงเอาไปเก็บก่อน
แม่สันไลแม่หมดกระปุกเลยกู
เฮียเดี๋ยวโดนด่า
กูโดนด่าอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอายางเอายางในขึ้นไม่ได้
สไลด์แม่
เหี้ยเราคนเงี้ยรถกันจริงเปล่าวะ เนี่ยกูหลังยิ่งกระถ่ายยิ่งอายเขาเนี่ยพวกเราเนี่ย ปากที่ผายเลยพอจะได้รถให้ลูกสักคันนึง
Day two.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ รถเสร็จแล้วมาดูกัน แต่ยังไม่ได้ล้าง พี่มาจ้างแม่ล้างแม่ล้างรถให้หน่อยดิเอาไปห้าร้อย
จริง ทุกคนรู้ คนในครอบครัวรู้ว่าคุณไม่เคยจ่ายเงินแม่จริงๆ
ให้
ชื่อยิ้มแปลว่าโกหก
ล้างให้เลี่ยมเลยนะ
มันเคย มันเคยพูดความจริงไหม
ล้างให้เลี่ยมเลยนะเอาไปห้าร้อย
จริงว่าจริงว่าสาบาน
สาบานให้อะไร
ถ้าถ้าไม่ให้นะ
ไอ้บ้านไฟไหม้
บ้านกู
โอเคครับทุกคนตอนนี้ รถกูแพงแล้วตอนเนี้ย ไหนจะจ้างแม่ล้างรถซื้อมาใหม่เปลี่ยนยาง
ใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้แต่ถ้าเงินถึงพึ่งได้
เดี๋ยวรอให้แม่เขาล้างไปพี่ยิ้มทำงานอย่างอื่นก่อน
ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว
เอายายเอายาย อ่ะเลี่ยมๆนะนี่ครับปล่อยให้แม่ล้างไปครับนี่แหละลูกกตัญญูอย่างเราก็ต้องใช้แม่อย่างนี้แหละ
กูเนี่ย
ทุกคนให้ล้างรถไปสองวันที่ <laughs> ล้างรถไปสองวันแล้วเพิ่งจะมาจ่ายตังค์เอาไปบุญคุณบุญคุณ
คุณเหลือเกิน คุณคุณเหลือเกินแบงค์นี้ใช้ไม่ได้ต้องเก็บ
แบงค์นี้ห้ามใช้นะใส่กรอบเลี่ยมไปเลยแล้วเดี๋ยวจะยืมคืนด้วยเดี๋ยวก่อน จ่ายเสร็จแล้วเสร็จหน้าที่ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันกลับมาแล้วอีจิ๋วของเรา
Uh-huh, uh-huh.
มา นี่ครับทุกคน ถ่ายให้ดูรีวิวแบบเท่ๆเลย
Uh-huh, uh-huh.
อีจิ๋วซิ่งของเราได้กลับมาสู่ช่อง yimnoiyimyai แล้วตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้เป็นเจ้าของแบบเต็มตัวนะครับคลิปนี้เอออ่าพี่ยิ้มได้เป็นเจ้าของแบบเต็มตัวแล้วไปซื้อยางมาใส่ ได้ทำความสะอาดได้เติมมันได้ถ่ายมันโค้งน้ำมันเครื่อง overhaul maintenance ใหม่นะ แล้วก็จ่ายตรงจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วถ้าพี่ยิ้มไม่อ้างน้องโยชินะกูไม่ได้เอามาใช้หรอกคันนี้เออ ไปพอดีไปอ้างกับพี่โบว่าเอ้ยเดี๋ยวซื้อให้โยชิไว้ขี่ตอนโตเปล่าพ่อแม่งอยากได้ล้วนๆเลยเดี๋ยวคันนี้พี่ยิ้มจะเอาขี่เข้าป่านะ โอเคทุกคนหลังจากวันนั้นอันแสนนานมากวันนั้นที่พี่ยิ้มถ่ายรีวิวตรงนี้เป็นไงมีแต่หญ้ารกๆใช่ไหมตอนนี้หน้าบ้านเขาได้เขี่ยได้อะไรเรียบร้อยหมดแล้วพี่ยิ้มจะขี่อีจิ๋วนี่ขึ้นภูเขาลูกนี้ดูว่าจะขึ้นได้ไหม
เขานั้นเลยนะ เขานั้นสูง
ใช่ใช่ต้องใส่หมวกด้วย
สูงประมาณกี่เมตร
สูงโอ้โห สามเมตรแล้วมั้ง
พ่อคิดว่าขึ้นได้ไหม
ขึ้นมันขึ้นได้แต่เวลามันเสียหลักมันจะคว่ำลงมารถ
เออใช่อยากรู้ใช่ไหมต้องลอง
เฮ้ยระวังนะ
ใช่ใช่ใช่ มา
นั่นไงนั่นไงว่าแล้ว
ขึ้นไม่ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่เห็นได้เลย
ทำไมเขาขี้โม้วะ
นั่นน่ะดิ ตัวแหมจะขึ้นไปบนยอด
เอ้ยมันเหมือนมันจะขึ้นได้นะเว้ย
อ่ะไหนให้แก้มืออีกทีนึงอะ
เดี๋ยวไปหาที่ขึ้นก่อนดิ เกือบตกรถ เกือบตกรถ
We are the champions, my friends.
ลงนะ อุ้ยเสียวอ่ะ โอ้โหโอ้โห
เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบอีกรอบเลย
พอใจยังพอใจยัง
เฮ้ยเสียวอ่ะ
พอใจยังลงมา
เฮ้ยสนุกอ่ะตัว
เอ้ยทางนี้มันขึ้นได้ทางนี้มันไม่ไม่ชัน
มันไม่ชันมากนะไงล่ะ พี่ยิ้มขับขึ้นภูเขาได้แล้วครับ
พอใจยัง
พอใจแล้วคลิปนี้คลิปนี้ครับก็จบแบบสมบูรณ์แบบครับประสบความสำเร็จครับพี่มาขึ้นยอดเขาได้เอ้ยธรรมดาเว้ย เฮ้ยเจ๋งนะขึ้นได้เป็นไง
สรุปซื้อมาให้ลูกให้ใคร
อ่าซื้อมาเล่นเองนั่นแหละตัว
เออจบ
เออแค่เหลือเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับอยากให้ พี่ยิ้มเอาอีจิ๋วไปทำอะไรไปทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ yimnoiyimyai ครับผม เออช่วยกันดูเยอะๆขอให้ sub และวิวกลับมาเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ
I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree.